ครับสวัสดีครับ Adv150 นะอันนี้ใช้มาแสนโลนะวัยรุ่นขี่จริงจังมากนะฮะอยู่โคราชนะฮะสามารถหาถึง shop เรานะฮะดีใจมากนะครับ ดูแลอย่างดีทุกคันนะครับ ลูกค้าที่ตั้งใจมาหาผมเนี่ย นะครับ อยู่ไกลแค่ไหนก็มานะบางคนไม่เห็นความสำคัญก็ไม่เป็นไรนะก็ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ ก็เตือนด้วยความหวังดีว่า อย่าเข้าร้านที่ใช้น้ำมันไฮดรอลิก ถึงไม่ได้ทำที่ผมก็ห่วงใยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นผลดีเลยนะครับ มีแต่ความสึกหรอนะครับ ไม่นุ่มด้วยนะครับ แต่อย่างว่าครับกำไรมันเยอะนะฮะคนที่เขาใช้น้ำมันไฮดรอลิกเขาก็จะชอบแหละนะครับ แต่คนใช้ไม่ชอบหรอกนะครับ มันแค่เด้งได้แต่มันไม่นุ่มในถอดโช้คหน้าเรียบร้อยนะฮะไป setting น้ำมันกันครับ โช้คหน้าของ ADV นะครับ 150 160 ก็ part เดียวกันนะเราถอดล้างระบบวาล์วนะครับทำความสะอาด น้ำมันก็หมดสภาพนะครับดำปี๋นะครับใสแนวเลยนะครับ ก็สปริงนะครับ ก็ตัวนี้เป็น progressive นะครับ ก็มีความน่าใช้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ ถ้าจะเอาให้ดีๆ นุ่มๆ ก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่ เซ็ตน้ำมันใหม่ทุก 2 ปีนะ 2 ปีละ20,000 กิโลเมตรนะครับ น้ำมันเครื่องเพื่อนๆยังเปลี่ยนทุก 5,000 เลยนะครับ น้ำมันโช้คที่ได้รับการ service จะได้ feeling ที่ดีมากนะครับ ลงมือถอดวาล์วนะครับ ล้างทำความสะอาด ก็นำโช้คที่เรา setting น้ำมัน Ohlins เรียบร้อยนะครับ ก็ ติดตั้งเข้าไปในแผงคอนะครับ balance โช้คนะครับ แล้วก็ทำการไข torque กันนะครับ
ถนนหน่อยผู้ชมเนื่องจากทางลงด่วนดินแดงปิดการจราจรค่ะมีเครนถล่มนะคะอาคารสร้างใหม่ตรงดินแดงที่เรายืนอยู่ตรงนี้อาคารถล่มค่ะมีผู้ติดค้างเป็นจำนวนมากมาหยุดให้บริการเส้นทางนะคะ
ประกอบเข้าไปนะครับทางน้ำยากันคลายนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting โช้คหน้านะครับน้ำมัน Ohlins นะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการนุ่มนวลนะครับครับจ่ายครั้งเดียวจบขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ